กรอกโค้ดไปนะครับ จากนั้นก็ เริ่มการกดใช้งานรหัสนะ โอเคครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีนะครับนะมิตรรักนักเล่นเกม Garena Free Fire กันด้วยเลยนะครับนะสวัสดีครับผมวันนี้นะครับนายผมนะครับนะกับรายการนะครับผมนะ GODGAMERZ นะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะผมจะมาสุ่มเป็นหน้าอิชิตันนะครับลุ้นรับคาเบลล่านะครับเป็นหน้าตัวละครนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสำหรับตัวละครนี้นะครับนะก็ ตอนนี้ผมยังไม่มีนะสำหรับตัวละครคาเบลล่านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปสุ่มกันเลยนะครับนะสำหรับตัวนี้คาเบลล่านะครับ ลาล่าลาล่านะครับเป็นทางด้านตัวนี้เลยนะครับนะสำหรับคาเบลล่านะครับสำหรับ skill ของเขานะครับเป็น skill ที่เพิ่มประสิทธิภาพในการฟื้นฟูเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการปั๊มยาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ skill ฟื้นฟูเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดอัตราการล้มเนี่ยสำหรับการที่เราล้มแบบเราแบบโดนยิงแล้วล้มเนี่ยก็คือจะ แบบฟื้นฟูเลือดอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการตอนล้มนะครับนะก็คือแบบเราจะตายช้าขึ้นนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับแบบเพื่อนจะวิ่งมาถึงแล้วประมาณเนี้ยก็คือทุกคนน่าจะเป็นหลายๆคนแหละก็คือเพื่อนจะวิ่งมาถึงแล้วแต่แต่ตายอะไรประมาณนี้นะครับนะน่าจะเป็นหลายคนแหละสำหรับ skill ตัวนี้นะครับนะก็จะเป็นทางด้านคาเพลล่านะครับนะเป็นการ ที่แบบตัวละครที่โกงนะสำหรับการฟื้นฟูเลือดเนี่ยก็คือ สำหรับนะครับนะเป็นทางด้านตัวละครคาเพลล่าก็คือเป็นทางด้าน skill ของเขา Healing Idol นะครับนะเป็นทางด้าน เอ่อเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟูเลือดแล้วก็ skill การฟื้นฟูเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเราล้มเนี่ยก็จะคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการให้ตัวเองและกับเพื่อนร่วมทีมนะครับอันนี้ก็คือกับเพื่อนร่วมทีมเท่านั้นนะสำหรับการที่เราแบบ แบบล้มเนี่ยก็คือร่วมทีมนั้นสำหรับการฟูเลือดเนี่ยเราสามารถใช้ได้กับตัวเองเท่านั้นไม่สามารถให้เพื่อนได้นะครับนะถ้าเราแบบล้มอะไรเงี้ยสามารถได้ทั้งทีมนะครับในการเล่นตี้อะไรประมาณนี้นะครับนะแล้วก็สำหรับ ตัวละครคาเบล่าเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับนะผู้หญิงนะครับ นี่นะครับนะก็คือการรับตัวละครนะครับก็ไม่ยากนะครับนะกดเข้าไปตรงรับตัวละครมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่เขาจะไม่ขายนะเขาจะขายเป็นเซตเสื้อนะครับนะก็ตรงนี้นะครับมีหรือเปล่า นี่นะครับสำหรับเซตเสื้อก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับเป็นทางด้านเซตเสื้อของเขานะครับแล้วก็สำหรับอิชิตันนะครับนะที่ผมจะมาสุ่มนะครับในการเติมครั้งนี้นะครับนะก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปเติมกันเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้นะครับมันจะมีตรง ตรงนี้นะครับนะกดไปที่กิจกรรมแล้วก็ตรงนี้ขึ้นมาตรงประกาศแล้วก็อิชิตันนะครับ X Free Fire นะครับนะก็คือแจกหนักไม่ยั้งนะครับแบบเตรียมรับตัวละครใหม่นะครับเป็นทางด้านคาเบลล่านะครับเป็นทางด้านตัวแบบ โกงมากนะสำหรับผมเนี่ยก็คือ skill combo สำหรับผมเนี่ยก็น่าจะเป็นเอ่อ เป็นกับ A Lock นะครับ A Lock เล่นฟอร์ดอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะสำหรับนอกหมอกอะไรประมาณนี้นะครับนะก็คือกดเข้ากิจกรรมไปเลยนะครับนะรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะใส่อีเมลก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็คือเข้ามาทางด้านเอ่อ ไอ ดี ของเราแล้วนะครับก็จะขึ้นข้อกำหนดและเงื่อนไขแล้วก็อ่านไปก่อนนะระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่สิบเมษายนเออสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลาเที่ยงคืนนะครับถึงวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาเท่านั้นนะครับนะเวลาเที่ยงนะครับจนกว่าของเวลาของรางวัลเนี่ยจะหมดนะครับเงื่อนไขก็ประมาณนี้นะครับ ผู้ร่วมการแข่งขันนะครับอิชิตันนะครับนะก็คือผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มอิชิตันและอิชิตันชิวๆนะครับนะที่มีฝา Free Fire อย่างนี้นะครับผมนะก็จะเป็นฟรีมีฝา Free Fire แบบเป็นตามปกหน้าคลิปเลยนะครับนะก็คือเป็นทางหน้า Free Fire เท่านั้นนะแต่ถ้า ฝาเนี่ยตรงขวดฝาเนี่ยมันไม่ใช่อิชิตันอย่าซื้อนะมันไม่สามารถลุ้นรับสำหรับ Free Fire นี้ได้นะครับนะก็คือ น้ำชาเขียวรสผึ้งมะนาวนะครับตาอิชิตัน การันตีนะครับมูลค่ายี่สิบบาทเนี่ยก็คือจะได้หนึ่งรหัสก็คือหนึ่งรหัสเนี่ยก็คือจะไม่ได้หนึ่งโค้ดนะครับก็คือสองรหัสของไอ้เนี่ยก็คือตกอยู่ที่สี่สิบบาทก็จะคือจะสุ่มได้หนึ่งครั้งนะครับนะก็คือ หนึ่งจุดสอง นะครับน้ำชาเขียวนะครับรสน้ำผึ้งผสมมะนาวดอกชาตาอิชิตันกินทีนนะครับนะมูลค่ายี่สิบบาทก็จะได้หนึ่งรหัสประมาณนี้นะครับก็คือแบบ มีหลายรสนะสำหรับรสมาใหม่ก็มีรสรหัสนะครับนะก็เป็นหน้าประมาณนี้เลยนะครับนะยอมรับกฎเงื่อนไขไปเลยนะครับรอสักครู่นะครับนะประมาณนี้ก็จะขึ้นมา เป็นหน้าการสุ่มคาเบลล่านะครับนะแจกสามคันนะสำหรับอันนี้นะครับแล้วก็ลงทะเบียนนะครับเพื่อรับรางวัลแบบถ้าเราได้รถได้อะไรอย่างนี้ก็สามารถได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะกรอกก่อนแล้วกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนใส่หน้าโค้ดเลยแล้วครับผมอ่าแล้วก็ตอนนี้นะครับนะเราอยู่กับการกรอกนะครับรหัสใต้ฝาก็คือแจกนังแจกหนักนะครับไม่ยั้งสองต่อนะครับสำหรับการกรอกเนี่ยก็คือสองขวดเนี่ยก็คือจะได้หนึ่งโค้ดหรือว่าสองรหัสเนี่ยของ ใต้ฝาเนี่ยก็คือจะได้หนึ่งโค้ดในการรับกล่องนะครับผมนะแล้วก็สำหรับกล่องเนี่ยที่เราสุ่มเนี่ยอาจจะได้รับนะครับนะเป็นด้านรถนะครับนะเป็นด้านรถมีสิทธิ์ลุ้นรับมอเตอร์ไซค์นะครับ Yamaha N-Max นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับรุ่น Free Fire นะครับมูลค่าถึง แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเลยนะครับผมนะก็จะเป็นการสุ่มนี้เลยเดี๋ยวผมจะไปไปสุ่มเลยนะครับนะก็คือกรอก item code ที่กรอกนะครับสำหรับรหัสใต้ฝานะครับนะก็กรอกไปเลยนะครับจำนวนสิบหลักนะครับที่เราอยู่ใต้เลขนะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็ใส่ไปนะครับนะสาม สอง สอง แปด สาม ห้า สี่ เก้า หก หนึ่งนะครับแล้วก็จากนั้นก็กดนะครับยืนยันแลกรางวัลปั๊บนะครับยินดีด้วยคุณได้ กล่องอิชิตันบ็อกมานะครับนะจากนั้นก็กรอกเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราต้องกด reset ก่อนนะครับปั๊บ เพื่อมันแบบไม่เป็นแบบ bug อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ไปเลยเจ็ด หนึ่ง แปด แปด สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ ส่วนมีกี่ตัววะสามตัวนะครับ กดปั๊บไปนะครับ แค่นี้ แล้วก็จำนวนสิบหลักอีกอันหนึ่งก็เจ็ดหกสอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดศูนย์เก้าสามสองนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยผมซื้อมาหกขวดนะครับ ก็จะใส่ได้สาม สามกล่องนะครับ ปึ๊บนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมเมน ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็เมน Facebook เดี๋ยวคลิปนี้มีสุ่มแจกอิชิตันไปทาง Facebook เลยนะครับนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะแจกให้สำหรับคนดูที่แบบชอบดูคลิปผมมากนะครับนะแล้วก็จะแจกสำหรับอิชิตันนี้ไปทางด้าน Facebook ของคุณเลยนะครับนะ นี่นะครับผมนะแล้วก็กรอกปึ๊บไปนะครับ แล้วก็กรอกอีกอันหนึงนะครับนะ ปึ๊บปึ๊บห้า เจ็ดเจ็ดแปด สาม เฮ้ยเจ็ดก่อนเจ็ด สามหนึ่งห้าหนึ่งสามนะครับ แล้วก็กดนะครับปั๊บ นะครับ แล้วก็ยินดีด้วยเราได้กล่องนะครับอิชิตันบอกมาแล้วนะครับผมนะจากนั้นก็คือเราก็จะไปเปิดกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้อะไรนะครับ กดออกปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผมรีเกมแป๊บหนึ่งนะครับ รอเอออิชิตันเข้านะครับตึนตึนอ้าวมาแล้วนะครับเร็วรีเกมเสร็จเรียบร้อยก็คือมันจะมีแดงๆอยู่ตรงนี้ก็คือกล่องอิชิตัน X Free Fire นะครับ ก็คือเป็นประมาณนี้สำหรับกล่องนี้นะครับนะกดเปิดปั๊บ กดเปิดเลย ได้ตรวจสัมภาระนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็กดเปิด ไป โอ้โห ไม่ได้นะครับ กดเปิด ปั๊บนะครับ ไม่ได้นะครับนะก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับอิชิตันนี้ก็คือมันได้ยากนะครับ ตามแบบประเพณีอยู่แล้วนะครับนะก็คือมันได้ยากหน่อยนะครับนะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับนะถ้าใครทำตามกติกาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแจกเป็นทางด้านเออรหัสอิชิตันไปเลยนะครับสำหรับตารางคลิปนี้อย่าลืมเมน ยู ไอ ดี เมน Facebook เมนเหตุผลด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะขอตัวลาลาลากันไปก่อนนะครับผมนะบ๊ายบายครับผม
So come and fuck my life up, baby, fuck my life.
The piece of me I wish I didn't need. Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why. If all this tragedy, why are you my remedy?